กลับสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน <laughs> นงเมื่อไหร่จะเจอหน้าตัวเองในกล้องแล้วนงก็จะติดนิสัยนะคะ FC ว่าจะต้อง เอามือลูบผม ต้องขอโทษ FC ด้วย มี FC บางท่านบอกว่ามันก็ดูไม่งามนะทนายนงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะมันติดนิสัย ก็คือวันนี้เนี่ยนะคะ เพิ่งกลับมาจากศาลเนาะ แล้วทีนี้ก็เห็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เนาะมันมี2ประเด็นนะคะที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรื่องของสำนักพุทธแล้วก็เรื่องของลุงป้าซึ่งตรงนี้เนี่ย เมื่อเช้านี้ลุงได้ไลฟ์สดแต่ว่านงไม่ได้มีโอกาสเข้าไปฟังเพราะว่าแต่ว่าฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า จริงๆแล้วในความคิดของเรานะแม้บางครั้งการกระทำของเจ้าหน้าที่อาจจะดูไม่ได้เป็นไปตามหลักการเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่านงมองว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตก็ มีความรู้สึกว่าส่วนนั้นเนี่ยเราก็ดูไปก่อนในการที่ว่ามี YouTube ของเราแล้วก็ทุกคนได้ตั้งคำถามไปกับเจ้าหน้าที่แล้วการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งYouTube แต่ละท่านเนี่ยได้พูดลงไปในสื่อโซเชียลเนี่ยนงคิดว่าทางบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงก็คงจะต้องนำเรื่องนี้เนี่ยไปคิดและพิจารณานะคะ เพราะว่าบุคคลที่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็แค่ ทำใจให้มันมีความสุขนงมีความรู้สึกว่าอย่างคุณพี่ราตรีผู้ที่เป็น FC ที่ได้มีจิต ที่อยากจะทำบุญเนี่ย นงก็อยากจะให้ทำใจให้สบายและลุงป้าเนี่ยถือว่าเป็นสะพานบุญที่ดีแล้วใครที่มาพูดอะไร แม้บางครั้งเนี่ยมันไม่มีประเด็นแต่ว่าเมื่อพิจารณาดูแล้วมันไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่ว่าเขาพยายามที่จะหาประเด็นเพื่อที่จะ เขาอ้างว่าเพื่อตรวจสอบแต่จริงๆแล้วนงไม่เชื่อ คำพูดของเขา เพราะว่าคำพูดของเขาไม่มีความน่าเชื่อถือสำหรับ นงเองเพราะว่าตัวเขาเองถ้าจะเป็นคนที่ เป็นคนที่เราจะยกย่องนับถือมันจะต้องชัดมันจะต้องไม่ใช่แบบนี้ นงคิดอย่างนั้นนะคะนงก็เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยที่จะมีอคติกับใครแต่ว่า คนผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันเกินคำว่าถ้าจะบอกว่าเขาเป็นคนดีนี่มันห่างไกลนะ มันห่างไกลเพราะว่าจิตใจเขานี่ หยาบในความคิดของนงว่าหยาบเนาะสำหรับเรื่องนั้นเนี่ยนงจะวางมันไว้ก่อนก็มี เพื่อนๆเราที่เป็น บุคคลที่รู้เรื่องแม้แต่คำร้องที่ปรากฏต่อสื่อสาธารณะเนี่ยมันมีออกมามันเป็นคำร้องที่ดูจะเป็นการ ยืนยันข้อเท็จจริงว่าลุงป้าเนี่ยมีการกระทำอันไม่เหมาะสมไม่ถูกต้อง แต่ว่าในคำร้องเรียนที่มันคีย์เป็น ในเข้าไปในคอมพิวเตอร์หรือว่ามันมีคำพูดที่มากกว่านั้นแล้ว มีคนบอกว่าให้เราเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้แต่ว่านงมองว่าวางมันไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นงกับพี่นพก็อายุมากแล้วก็ไม่ได้อยากจะ <laughs> ไปเหนื่อยมากนะคะก็กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ที่มีความหวังดีกับ สังคมเราเนาะ ที่ท่านได้เข้ามาทักทายแล้วก็เอารายละเอียดข้อมูลมาให้เราได้ตรวจสอบเนาะ สำหรับเรื่องนั้นน่ะนงขอวางไว้สำหรับวันนี้เนี่ยนะนงอยากจะพูดในเรื่องของสำหรับเพื่อนของเรานะนงมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มีอีกเรื่องนึงที่ช็อกความรู้สึกของเพื่อนๆก็มันช็อกความรู้สึกของเพื่อนๆยังไงก็เพราะว่า ในกลุ่มของเราเองเนี่ยมีการฟ้องร้องกันซึ่งจะไปโทษว่าผู้ฟ้องเนี่ยทำไม่ถูกนงก็ไม่พูดคำนั้น ผู้ถูกฟ้องเนี่ยถูกกระทำก็ไม่พูดคำนั้นเพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัยให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ แล้วทีนี้แต่ว่าพอมาดูว่า ตอนแรกๆเนี่ยนงสอบถามว่ามีการออกหมายเรียกในข้อหาอะไร บุคคลที่ว่านงสอบถามก็บอกว่าเป็นเรื่องคดีหมิ่นประมาทพอไปดูในเอกสารจริงๆไม่ใช่พรบหมิ่นประมาทแต่มันคือพรบคอม <coughs> ในความคิดเห็นของนงนะนงมองว่า ข้อหานี้เนี่ย นงว่า สู้ได้ <laughs> นงฟันธงมาตั้งแต่แรกว่าสู้ได้เพราะว่าการที่ว่าพี่อุทัยอาจจะได้อธิบายความในเรื่องของพรบคอมไปบ้างแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะการที่ว่าเราจะมีความผิดตามมาตราใดก็ตามเราต้องรู้ว่า สิ่งนั้นเนี่ยคือ ถ้าเรารู้ว่าข้อความนั้นนี่มันเป็นเท็จ แล้วเราจงใจที่จะนำข้อความเท็จนั้นเข้าไปเพื่อ แล้วก็ย่อมเล็งเห็นว่ามันจะเกิดความเสียหายกับผู้หนึ่งผู้ใดมันจะต้องมีเจตนารู้ว่าเป็นความเท็จ ข้อต่อสู้ถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นความเท็จแต่เราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นในตอนนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจึงตัวนี้เราจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเรามีความผิดในเรื่องพวกนี้หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่นงตอนนั้นเนี่ยมาเป็น YouTube ใหม่ๆเนี่ยนะจำได้เลยว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องในการสร้างเรื่องในโซเชียลว่ามีการจะออกหมายจับจะไปตามอยู่ตรงนั้นตรงนี้ซึ่งทำให้บุคคล ซึ่งทำให้ คุณธนันเนี่ยนะขออนุญาตที่จะเอ่ยชื่อเนี่ยเขาเกิดความ เขาก็อาจจะเชื่อว่าเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาถูกฟ้องอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยดำเนินการนั่นนี่ที่เกี่ยวข้องซึ่งนงมองว่าการที่เราจะต้องรับผิดในข้อหาใดก็ตามก็จะต้อง มีเจตนาที่จะทำความผิดนั้นในพระราชบัญญัติ เรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ตรงนี้เนี่ย ข้อมูลใดก็ตามเนี่ยที่เรารู้อยู่ว่าเป็นความเท็จเนี่ยแล้วเรานำเข้าสู่ระบบ โดยรู้อยู่ว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายกับผู้หนึ่งผู้ใด แต่ตรงนี้นงเชื่อว่าเขาเชื่อว่าเขาน่ะถูกออกหมายจับ อันนี้นงเห็นอย่างนั้นเลย เพราะว่าการกระทำเนี่ยนะคะจะต้องเอาพฤติกรรมแวดล้อมนี่มาสืบ ในส่วนนี้นี่นงมองว่านงก็ คือนงไม่ได้เป็นทนายของฝ่ายของฝ่ายที่ถูกฟ้อง แล้วนงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายที่ฟ้อง เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นเพื่อนเรา เมื่อ 2-3 วันก่อนนี่นงมีความรู้สึกดีใจที่ว่า คุณธนันเนี่ยได้มีการขอโทษ FC ในกลุ่มของสายลุงทุกท่านรวมทั้งพี่คนนิรนามนงขออนุญาตที่จะเอ่ยชื่อนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านนี่นงก็รักทั้งสองท่านนะคะ ทีนี้ในเรื่องนี้ ในการกระทำตรงนี้ก็ในเรื่องนี้เมื่อมันเกิดเรื่องตรงถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็คือว่าก็ใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการ ก็คืออาจจะต้องไปให้ มีหมายเรียกไปแล้วก็ดูข้อเท็จจริงให้ดีนะคะ แล้วทีนี้ถ้ามันมีข้อก็ต้องให้ทนายช่วยดูนะ การที่เราจะพูดอะไร การที่เราจะไปพูดไปแก้ตัวอะไรต้องประกอบไปด้วย พยานหลักฐานที่สามารถที่จะ แสดงถึงว่าเราไม่มีเจตนา ตรงนั้นก็สามารถที่จะมีคำสั่งไม่ฟ้องได้หรืออะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำอย่างใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าเรื่องนี้มันมีการแจ้งความร้องทุกข์ไป กับเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้ว ในส่วนที่ว่าเราจำเป็นต้องทำยังไง เพื่อให้สำนวนนี้เนี่ยมันไปโดย ตามครรลอง แล้วก็ จะต้องนำพยานหลักฐานที่มันจะไปพิสูจน์ว่าตัวเราเองเนี่ยเชื่อโดยสุจริตนะว่าเขามีการนั่นนี่ ตามข้อกล่าวหา ซึ่งนงไม่ได้อยู่ในตรงนั้นเนี่ยนงแค่ฟังมาจากเรื่องเดิมๆแล้วก็พูดไปตัวนงเองไม่ได้คุยกับคุณธนันหรือว่าพี่นิรนามนะคะ อันนี้พูดไปจากเรื่องเดิมๆเคยคิดที่จะพูดเรื่องนี้ตั้งแต่มีการขู่ว่าจะมีการฟ้อง แต่ว่านงไม่ได้เคยจับมาพูด แต่วันนี้นี่ก็คือพูดออกไปตามความคิดของตัวเองนะคะ ถ้ามันจะเป็นประโยชน์ก็ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนำมันไปทำให้มันเกิดประโยชน์ ส่วนว่า มันเป็นโอกาสดีนะคะที่ว่า เพื่อนสองคน เพราะว่าเท่าที่นงทราบมาก็คือคุณอนันต์แล้วก็คุณนิรนามเนี่ยเคยเป็นเพื่อน YouTube มาด้วยกัน แล้วก็แต่อาจจะเกิดการเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตาม มันเป็นโอกาสดีเมื่อวานนี้มีการขอโทษ แล้ววันนี้อาจจะปรับความเข้าใจแล้วทำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้มันปลอดภัยทั้งสองฝ่าย แต่ว่าถ้ามีการ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียหาย มันก็จะต้องมีการขอโทษ แล้วก็ดำเนินการที่เกี่ยวข้องตามสมควรนะคะ อันนี้นงบอกเลยว่า ทำให้มันดีทำด้วยใจสำนึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันการด่าทอกันหรือการเข้าใจกันผิดเนี่ยนงว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนงก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ พูดถึงมุมมองของนงเกี่ยวกับคดี นะแต่ว่า ทั้งสองฝ่ายคือเพื่อน ตอนคนพี่คนนิรนามแต่ในตรงนี้เนี่ยประเด็นของคดีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนนิรนามโดยตรง แต่ว่ามันมีประเด็นอื่นที่มีการเข้าใจกันผิดนะคะ ก็ฝากนะคะทั้งสองท่าน ให้มีความรักความเมตตาต่อกันสิ่งไหนที่มันจะทำให้เกิดประเด็นต่อไปก็อย่าพูดนะคะ ให้นำแต่สิ่งดีๆมาพูดแล้วเราก็จะได้เริ่มต้น พี่คนนิรนามก็ลำบากมา นานพอสมควรในขณะที่ว่ามันเกิดเรื่องเนี่ย ก็ทำยังไงที่จะทำให้ พี่เขาอ่ะไม่โดดเดี่ยวนงน่ะเป็นกังวลและเป็นห่วงเสมอนะคะ ก็ฝากบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังใช้สติ แล้วใช้ความรักเมตตาดำเนินการเพื่อให้ทุกอย่างมันลุล่วงด้วยดีนะคะสำหรับคลิปนี้นงขอฝากเพื่อนอย่างเงี้ยแหละค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ